แล้วไทยทิกเกอร์คือไทยทิเก็ตเมเจอร์คืออะไรมีคนเหมาบัตรมีขายต่อได้แบบนี้เลยเหรออุบาทมึงอะสิอุบาทกูมีตังซื้อมึงอะสิอุบาทมึงอะสิอุบาทกูซื้อมาเนี่ยกูซื้อมา เขาขายกูก็ซื้อใครขายใครซื้อเขาก็ขายอีควาย ทักแชทก่อนนะอุบาทเฮียอะไรมึงอะอุบาทอีอ้วน อีอ้วนชื่อเฮียอะไรเนี่ยอีดอกทอง อีพักพักอะไรเนี่ยอีปากกายแก้วปากกายแก้วเฮียอะไรเนี่ยหน้ามีแต่ฟิลเตอร์ หน้ามีแต่ฟิลเตอร์อีดอกมึงอะอีอุบาท มึงอะอีอุบาทอีควาย อีปากกายแก้วได้ใบแดงออกจากสนามไปเลยอีควาย เขาขายไทยทิเก็ตเมเจอร์เขาขายกูก็ซื้ออีควาย อีอุบาท อีอีเฮียนี่ เย็ดแม่